สวัสดีครับ มาพบกับ BMW X1 นะฮะ X Line เป็นตัวเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ ปี 2016 คันนี้ราคาขายอยู่ที่ 829,000 บาทครับ ลูกค้าเครดิตดีก็จัดไฟแนนซ์ได้เต็มเลยนะ ฟรีดาวน์ครับรวมจัดรวมโอนประกันภัยชั้นหนึ่งเรียบร้อยครับผ่อนอยู่ประมาณ 16,000 ครับ 6 ปีนะฮะหรือว่า 72 งวด แล้วส่วนมือเดียวป้ายแดงนะครับ ไม่มีชนนะฮะประวัติเช็คศูนย์ตลอดนะครับ บอดี้เดิมสนิทครับ ตัวรถเป็นสีดำนะครับ เครื่องยนต์ดีเซลนะฮะประหยัด ภายในก็สวยๆฮะเบาะปรับไฟฟ้า memory พวงมาลัย multi cruise control นะครับ จอกล้องถอย navigator นำทาง ระบบความปลอดภัยถุงลมรอบคันนะครับ เบาะก็สภาพสวยเลยครับเบาะหนังสีน้ำตาลนะครับฝาท้ายเปิดปิดไฟฟ้า เครื่องเกียร์ก็ปกตินะฮะเลขไมล์แค่ 60,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะประวัติเช็คศูนย์ตลอดนะ book service ครบ กุญแจครบ 2 ดอกครับ กล้องมองรอบคันนะครับ มีโหมดสปอร์ต eco sport สนใจดูรถได้ที่เขตดอนเมืองนะฮะ ซอยโกสุมรวมใจกรุงเทพครับ สนใจโทร 061-443-2829